จังหวัดพะเยาจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติและลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตตมางกูร สิริวิบูลราชกุมาร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 29 เมษายน 2564 วันที่ 21 พฤษภาคม 2564 ที่ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยา นายชุติเดชมีจันทร์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา รักษาราชการแทน ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานเปิดกิจกรรมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ และลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตตมางกูร สิริวิบูลราชกุมาร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 29 เมษายน 2564 เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตตมางกูร สิริวิบูลราชกุมาร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ และเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนร่วมกันทำความดี ถวายพระราชกุศล แสดงออกถึงความรักและหวงแหน ในสถาบันหลักของชาติ นำหลักคำสอนทางศาสนา มาใช้ในการดำเนินชีวิต สืบสานวัฒนธรรมประเพณีทางด้านศาสนา และเสริมสร้างความรักความสามัคคีของประชาชน ในชาติให้มั่นคงสืบไป โดยรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ข้าราชการพลเรือน ตุลาการ ทหาร ตำรวจ คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัด และผู้แทนส่วนราชการ ร่วมพิธีในครั้งนี้ ธีรศักดิ์คล้ายดวงภาพข่าว อภิชาติ ปิงเมือง ทีมข่าว อสมทพะเยา รายงาน